นี้เราจะไปคอนเสิร์ตที่ขอนแก่นนะครับ แต่ก่อนจะไปเรามาแวะที่ร้านครัวพินโยพากล่อมนะครับ เจ้าของร้านเป็นนักร้องนะครับฮักสุดท้ายเพลงเท้ากำกาดำนะครับ เพลงนกเขาตู้นะครับ แต่เขาไม่รู้ว่าน้องออโต้นี่เป็นนักร้องเป็นศิลปิน เราก็จะพาน้องออโต้ ไปร้องเพลงให้กับลูกค้าในร้านฟัง ระหว่างที่เรารอกินข้าวนะครับ ไป ดูเจ้าของร้านอยู่นู้นเจ้าของร้านมัดเชือกอยู่นู้น มา สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ เอ้ยขออนุญาตนะครับ ให้น้องดีดกีตาร์ให้ฟังนะครับผม เพลงนี้ยังไม่ปล่อยที่ไหนนะครับ อาจารย์ต้นฮักเพิ่งเขียนเสร็จ
สิเล่าขานตำนานความหัง ให้คนฮู้จักทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวา เป็นตำนานหังจนคนซาลือ ว่าเป็นคนซื่ออาจจะน้ำตานอง ท้าวสีตะบองหักนางเขียวคอม แพงปานหน่วยตา คนผู้ให้จังอายคงบ่สมพอเท่าอายคนเลยวางแผนกับนาง ด้วยความหังเลยบอกไปทุกอย่างบ่คิดว่านางสิเฮ็ดกันได้ ขายจังได้ เจ้าคือเห็นอาย โอ้ยน้อ ยกให้เขาเป็นพญาคู่เคียงกับเจ้าบ่คือเฮาบ่สมกันปานดินกับฟ้าสีตาบองก็เลยเบิดค่าเลยขายตาย ให้มันเป็นจังสีจนเอาวสานพญาได้มาครองบ้านอย่าให้มันเจริญได้สิ้นคำสาปเมื่อมีงูใหญ่ลอยน้ำข้ามโค้ง ยกให้เขาเป็นพญาคู่เคียงกับเจ้าบ่คือเฮาบ่สมกันปานดินกับฟ้าสีตาบองก็เลยเบิดค่าเลยขายตาย ให้มันเป็นจังสีจนเอาวสานพญาได้มาครองบ้านอย่าให้มันเจริญได้สิ้นคำสาปเมื่อมีงูใหญ่ลอยน้ำข้ามโค้ง อย่าให้พ่ออีกเด้อนะ มน บ่ว่าสา ใด
นี่ขอบคุณครับ เป็นไงครับ
โอ้ ม่วนมากเลยครับ
ม่วนอยู่นะครับ
ม่วนม่วนครับ
มันกำลังอกหักพอดี
บ่ กำลังอกหักพอดี
แม่น อกหักจากผู้สาว
สาปแช่งเลย
<laughs> ซึ้งเลย บ่มากิน ได้กินข้าวลงบ่ลูกพี่
ได้ฟังก่อนใครเขาเลยนะครับเนี่ย
โอ้
ยังไม่ทำดนตรีด้วยซ้ำเพลงนี้ นี่ขอบคุณครับ
ยังไม่ได้เอาลง YouTube ใช่ไหม
ยังครับ
ยังครับ
ส่วนเพลงที่เอาลงแล้วก็คือเพลงมันเป็นฝันแม่นบ่นะครับ ปล่อยไปได้ 5 วัน
บอกอ้ายแน่ว่าแค่ฝันไป มันเป็นฝันร้ายแค่ไหนคืนนี้ ชีวิตจริงเฮายังฮักกันดี แม่นบ่ โอ้ แค่ฝันไปก็ไห้จนใจสั่น มันทรมานปานนี้บ่หัง ฟ้าวตื่นเถอะแม่ บ่ซั้นเจ็บคัง โอ้ ความฮักมันเกือบฆ่าคนได้ คันสิตายก็ให้มันตายในความฝัน สิจบเท่านั้นเจ้ายังเฮ็ดหัวใจ อ้ายคิดไปเอง หรือว่าอ้ายฝันไป ลุกให้อ้ายตื่น จากฝันร้ายได้บ่
ไปหาล้างจาน หาล้างจาน หาล้างจานทางคุณเด้อ
มาเซอร์ไพรส์ลูกค้าบ่นี่
ขนาดครูเพลงก็ยังได้เปิดร้านเนาะ ลูกศิษย์ก็ไปล้างจานก่อน รอมีคอนเสิร์ต